งครูดาคะถามเป็นความรู้หน่อยค่ะ ถ้ารถหนูไม่มีพรบแล้วหนูไปใช้พรบรถคันอื่น ที่ไม่ใช่คู่กรณีของเราแทนได้ไหมคะ เพื่อมาใช้สิทธิ์ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล ขอถามเป็นความรู้ค่ะ ทุกคนว่าได้ไหมคะ รถมอเตอร์ไซค์เราขับเราไม่ซื้อพรบพอไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยจะใช้สิทธิ์พรบไปขอใช้สิทธิ์พรบรถคันอื่นแทน เพื่อรักษาพยาบาลเราแบบนี้ได้ไหมคะ ฟังครูดาดีๆนะคะ ในกรณีแบบนี้สมัยก่อนมันเคยมีช่วงหนึ่งที่เวลารถล้มเองชนเองไม่มีคู่กรณี เราสามารถแจ้งใช้สิทธิ์กับโรงพยาบาลได้เลย แค่เรามีสำเนาเล่มทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ตัวสำเนาพรบนะคะ รถคันที่เกิดเหตุสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประสบภัยของผู้บาดเจ็บนั่นแหละนะคะ แล้วก็ยื่นให้กับทางโรงพยาบาลนะคะ สมัยก่อนนานมากแล้วนะ เคยทำได้ แต่หลังจากนั้นมีคนสวมสิทธิ์กันเยอะแบบนี้นี่แหละค่ะ รถตัวเองไม่ยอมซื้อพรบพอชนโครมขึ้นมาล้มเองขึ้นมา จะขอใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจากพรบเพราะรู้อยู่แล้วเพราะโรงพยาบาลเวลาไปด้วยอุบัติเหตุทางรถแบบนี้ค่ะ คุณจะไปใช้สิทธิ์30 บาทรักษาทุกโรคไม่ได้เพราะคุณไม่ได้เป็นโรค คุณประสบอุบัติเหตุไปเมื่อประสบอุบัติเหตุกฎหมายเขาบังคับอยู่แล้วว่าต้องใช้สิทธิ์พรบก่อนคือสิทธิ์แรก ทีนี้รู้ก็เลยขออนุญาตนะคะ ไปเอาพรบของรถอีกคันหนึ่งมา ไปเอาเล่มทะเบียนรถของรถอีกคันหนึ่งมาโทรหาญาติพี่น้องหรือใครก็ตามแต่แจ้งว่าเป็นรถคันนี้ที่เกิดเหตุ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทางบริษัทกลางไม่ยอมค่ะนะคะ ใครจะยอมบ้างคุณลองนึกถึงว่าคุณเป็นจ่ายกันฉ่ำอ่ะซื้อพรบก็ไม่ซื้อแค่300กว่าบาทคุณไม่ซื้อ แต่คุณจะไปใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลจะไปเบิกเอาจากเขา มีการร้องไปยังคปภ.บอกว่าแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยมีการระบุกันอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งในนั้นเอกสารสำคัญที่ต้องมี คือบันทึกประจำวันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อเป็นหลักฐานบางที่เขาตรวจรถด้วยนะ บางที่เขาขอดูรถด้วยนะ ว่ารถคันนี้ใช่ไหมที่เกิดเหตุ เขาจะขอดูก่อน รถคันที่แจ้งเกิดเหตุที่ไหนอย่างไรแบบไหน เอาบันทึกประจำวันของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นหนึ่งเอกสารสำคัญที่จะยื่นให้กับโรงพยาบาลในกรณีที่เราไม่ต้องสำรองจ่ายเอง อันนี้คุณพูดในกรณีล้มเองชนเองนะ มีบันทึกประจำวันเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีสำเนาเล่มรถ มีพรบของรถคันนั้นที่ยังไม่ขาดนะ มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประสบภัยผู้ได้รับบาดเจ็บ บางโรงพยาบาลเขาขอถึงขั้นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของรถด้วยในกรณีที่คนขับไม่ใช่เจ้าของรถ บางที่นะ บางที่ไม่ขอบางที่ขอครูดาขีดดอกจันไว้นะว่าบางที่เพราะเคยมี FC ครูดาไปโรงพยาบาลเขาแจ้งมาเหมือนกันบอกว่าทางโรงพยาบาลที่นี่เขาขอ เพราะหนูอ่ะไม่ใช่เจ้าของรถ ชื่อมันไม่ตรงกับเจ้าของรถ ก็เลยเขาก็แค่กันว่าคุณไม่ได้ไปขโมยรถเขามาขับนะก็ยื่นเอกสารครบก็ไม่ต้องสำรองจ่ายสักบาท ถ้าค่าใช้จ่ายในค่ารักษาพยาบาลนั้นไม่เกิน 30,000 เห็นไหมคะ แต่ในกรณีนี้ที่คุณพี่ท่านนั้นถามว่าสามารถใช้สิทธิ์ของพรบรถคันอื่นได้ไหม ถ้าได้คือ1แสดงว่าพี่ไปแจ้งความเท็จ รถคันที่เกิดเหตุเป็นรถคันนี้ที่ไม่จะทำพรบแต่พอตอนไปแจ้งความเพื่อเอาบันทึกประจำวันมาเพื่อจะขอมาเคลมหรือมาเบิกกับเขาเรียกว่ามาแจ้งให้กับทางโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลจะต้องเก็บเอกสารรวบรวมทุกอย่างรวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลเบ็ดเสร็จเนี่ยหลังจากที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเขาต้องไปเรียกเก็บจากพรบรถคันของเราอยู่แล้ว เป็นเสมือนหนึ่งเป็นตัวแทนเราในการไปเรียกเก็บเอาทีหลัง แสดงว่าเวลาคุณไปแจ้งความหนึ่งคุณแจ้งความเท็จแล้วหนึ่งกลุ่ม ได้ข้อหาติดไปแล้วนะแจ้งความเท็จสองถ้าบริษัทประกันจับได้ หรือเขารู้ขึ้นมา อันนี้เป็นคดีอาญาเลยนะคะ เขาเรียกว่าฉ้อฉลประกันภัย ร้ายแรงด้วย เขาเรียกสวมสิทธิ์ และมันเป็นอาญาติดคุกนะคะ